แล้วถ้ามันลาออกอ่ะเราจะเอาเงินที่ไหนมาเป็นค่าขนมของเราล่ะครับ
ชีวิตคนเราเลือกเกิดไม่ได้ แต่เลือกที่จะเป็นคนดีได้ ทำไมคนพวกนี้จิตใจถึงได้แย่ขนาดนี้เนี่ย ฉันว่าฉันต้องทำอะไรสักอย่าง เพื่อช่วยเขาแล้วล่ะ
น้องคะ ขอเมนูหน่อยค่ะ
เมนูค่ะ
คะน้าน้ำมันหอย2ปลาราดซอส4ต้มยำกุ้ง2ไส้ตุ๋น2ผัดผัดรวม4ขอข้าว2โถ
เออ ลูกค้าคะ ลูกค้ามาแค่คนเดียวสั่งเยอะขนาดนี้ลูกค้าจะกินหมดเหรอคะ
ฉันจะกินหมดไม่หมดเนี่ยเป็นเรื่องของฉัน ฉันสั่งอะไรไปเธอก็แค่ไปทำ เอ๊ะทำไม หรือว่าเธอคิดว่าฉันจะไม่มีปัญญาจ่าย ฮะ
เออดิฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะคะ ฉันแค่เห็นว่าลูกค้ามาคนเดียวกลัวจะกินไม่หมดอะค่ะ
ฉันรู้สึกว่าเธอเนี่ยจะยุ่งเรื่องของฉันมากเกินไปแล้วนะ ฉันสั่งอะไรไปเนี่ย เธอแค่ไปทำตาม ส่วนฉันจะกินหมดหรือไม่หมดเนี่ย มันไม่ใช่หน้าที่ของเธอ
ฉันแค่คิดว่ามันคือการสิ้นเปลืองอะค่ะ
เธอพูดอะไร ไปเรียกผู้จัดการของเธอมาสิ
เออคือ
ฉันบอกให้ไปเรียกผู้จัดการของเธอมาไง ไปสิ
สวัสดีครับคุณจู เกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอครับ
นี่ พนักงานของคุณไม่ได้เรื่องเลยนะ ชอบเสือกชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านจังเลยนะ หัดอบรมสั่งสอนพนักงานของคุณบ้าง เข้าใจไหม
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะอบรมเดี๋ยวนี้นะครับ แก้ม ยืนนิ่งอยู่ทำไมเรา ขอโทษคุณจูเขาสิ
ขอโทษค่ะ
แล้วคุณจะจัดการเรื่องนี้ให้ฉันยังไง กับพนักงานห่วยๆแบบนี้เนี่ย
ถ้างั้นเอาอย่างนี้ไหมครับ เดี๋ยวผมจะตัดเงินเดือนเขาครึ่งเดือนครับ
แค่ครึ่งเดือนเหรอ ฉันว่าพนักงานแบบนี้เนี่ยไล่ออกจะดีกว่ามั้ง
คือ คุณจูครับ ผมว่ามันไม่น่าจะต้องถึงขั้นไล่ออกกันเลยนะครับคุณจู
นั้นคุณตัดสินใจเองแล้วกันนะ ว่าจะไล่พนักงานคนนี้ออก
หรือจะยกเลิกอาหารกลางวันที่ฉันจะให้ร้านของคุณเนี่ยไปส่งที่บริษัทฉันเป็นเวลา1 ปีเนี่ย
มันก็ควร
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เธอถูกไล่ออก โทษฐานที่ทำให้คุณจูเขาไม่พอใจ
แต่ว่าผู้จัดการคะดิฉันยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยนะคะ
ผมก็เห็นอยู่ว่าคุณทำ ให้คุณจูเขาไม่พอใจอยู่นี่ไง
ผู้จัดการคะ
ผมบอกว่าไล่ออกไงไปสิ ไปสิไป คุณจูครับ เรื่องอาหารที่คุณจูสั่ง เดี๋ยวผมจะรีบจัดการให้เดี๋ยวนี้เลยนะครับ
ให้มันเร็วๆหน่อยแล้วกัน
ได้ครับ
พ่อจ๋า พ่ออดทนหน่อยนะคะ หนูจะรีบหาเงิน ไปจ่ายค่ายาให้กับพ่อ พ่อจะได้กลับบ้านไวๆมาทำกับข้าวอร่อยๆให้หนูกิน
นี่ เธอชื่อแก้มใช่ไหม
ใช่ แล้วคุณรู้ได้ยังไง
นี่หลง เดี๋ยวนายไปบอกพนักงานคนอื่นนะ ว่างานล้างจานล้างห้องน้ำแล้วก็กวาดหน้าร้านเนี่ย ให้แก้มมันทำคนเดียว
ทำไมล่ะครับผู้จัดการ ถ้าผู้จัดการทำแบบนี้เดี๋ยวมันก็ลาออกหรอกครับ แล้วถ้ามันลาออกอ่ะเราจะเอาเงินที่ไหนมาเป็นค่าขนมของเราล่ะครับ
มันไม่กล้าลาออกแล้ว เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าพ่อมันอะอยู่โรงพยาบาล ถ้ามันลาออก จะเอาเงินที่ไหนไปรักษาพ่อมันอะ
แบบนี้ เราก็สบายเลยสิครับ
เอ้าก็แน่นอนสิ
ชีวิตคนเราเลือกเกิดไม่ได้ แต่เลือกที่จะเป็นคนดีได้ ทำไมคนพวกนี้จิตใจถึงได้แย่ขนาดนี้เนี่ย ฉันว่าฉันต้องทำอะไรสักอย่าง เพื่อช่วยเขาแล้วล่ะ นี่ ยังโกรธฉันอยู่เหรอ ร้านเนี้ยมันไม่เหมาะกับเธอหรอกนะ แต่ว่าฉันเนี่ย กำลังหาผู้ช่วยอยู่ เงินเดือนสตาร์ทที่30,000เลยนะ ไม่รู้ว่าคนแถวนี้เนี่ยจะสนใจไหมนะ
จริงเหรอคะ
ไม่จริง จริงสิ แล้วเธอสนใจไหมล่ะ
สนใจค่ะ หนูสัญญาเลยนะคะ ว่าหนูจะตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดค่ะ
ไป ไปเริ่มงานใหม่กัน
แต่ว่า หนูเรียนมาน้อย ความสามารถหนูก็ไม่มี ความรู้หนูก็ไม่มีเลยนะคะ ตำแหน่งผู้ช่วยคงไม่เหมาะสมกับหนูหรอกค่ะ
ก็จริงอะตำแหน่งผู้ช่วยเนี่ยต้องใช้ความสามารถการศึกษาที่สูง แต่ว่าบริษัทของฉันเนี่ย ไม่สนใจเรื่องนั้นหรอกนะ ขอแค่เธอเนี่ยเป็นคนดีคนขยันแล้วก็ตั้งใจทำงาน ฉันว่านะตำแหน่งนี้เนี่ยเหมาะกับเธอที่สุดแล้ว
ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ